พาตัวใจกลับบ้านกับอาจารย์ศุภวรรณ กรีน
ดิฉันคงต้องบอกว่าพวกเราโชคดีมากนะคะ ที่มีครูบาอาจารย์มาสอนธรรมะที่เป็นฆราวาสที่เราสามารถถามปัญหาได้ทุกๆเรื่องจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูก เรื่องของสามี แม่สามี เรื่องการเรียน เรื่องปัญหาหัวใจต่างๆมากมายที่อาจารย์ตอบมาหลายหมื่นคำถามมากนะคะ วันนี้คุณชัยถามมาค่ะอาจารย์ว่าจะทำอย่างไรดี คุณชัยเป็นนักปฏิบัติมานานแล้ว แล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายในเรื่องทางเพศ บอกว่ารู้สึกแย่มากในการที่จะต้องหลับนอนกับภรรยาตามหน้าที่ อยากถามอาจารย์ว่า ปัญหาแบบนี้มีกับผู้ปฏิบัติส่วนใหญ่ไหมคะ แล้วก็จะต้องแก้ปัญหาอย่างไรบ้างคะ
ค่ะปัญหาเรื่องการปฏิบัติธรรมหรือหน้าของนักปฏิบัติธรรมนะคะกับเรื่องเพศ ที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยต่อคู่ครองของเรา อันนี้เนี่ยส่วนมาก ดิฉันจะมองเนี่ยนะจากจากมุมมองของเนี่ยผู้หญิงซึ่งคิดว่ามีปัญหาเนี่ยมากกว่าผู้ชายแต่คุณชัยเนี่ยแน่นอนเป็นเป็นผู้ชายนะคะก็ยังมีปัญหาเช่นนี้เนี่ยเช่นกัน นะคะเรื่องนี้ดิฉันจะต้องบอกว่าใช่ค่ะที่จริงเป็นปัญหาใหญ่ทีเดียวแหละ ของนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย นะคะไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือเป็นชายเป็นหญิงเนี่ยจะหนักกว่าด้วยซ้ำไป นะคะเอ่อถ้าสมมุติว่าทั้งสองฝ่าย นะคะปฏิบัติธรรมมันก็ไม่มีปัญหานะคะก็คือสามารถคุยกันได้ทำความเข้าใจเนี่ยเรื่องนี้ได้ แต่ว่าถ้าเป็นฝ่ายเดียวที่มาสนใจธรรมะ นะคะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ได้สนใจ นะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นเป็นปัญหาเป็นปัญหาใหญ่อะทีเดียวแหละโดยเฉพาะ ถ้าฝ่ายหญิงเป็นคนปฏิบัติธรรมแล้วก็ไม่ได้ดูแล นะคะสามีเนี่ยนะในเรื่องนี้แล้วก็มันก็ต้องล่อแหลมนะคะต่อการที่เขาจะต้องไปหา เอ่อ หาที่อื่นนะคะ ฉะนั้นฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมัน ดิฉันเข้าใจดีเลยค่ะนะคะอยู่ในฐานะฆราวาสเนี่ยเข้าใจดีว่ามันยาก มันยาก แต่แต่ตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่คุณชัยเนี่ยบอกเองนะคะว่านี่เป็นเรื่องของหน้าที่ ที่เราจะต้อง จะต้อง ดูให้เป็นหน้าที่ว่าเราจะต้องทำ อันนี้ก็ก็ในแง่หนึ่งที่จะ ที่จะมองนะคะแล้วก็ ถ้าคุณเนี่ยนะเป็นนักปฏิบัติสติปัฏฐาน เป็นนักปฏิบัติสติปัฏฐานพาตัวใจกลับบ้านแล้วเนี่ย คุณก็จะรู้เองว่า ฐานของสติเนี่ยก็คือลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกาย นะคะ ดิฉันเอาเรื่องนี้มาประสานเนี่ย <laughs> หลายคนเนี่ยอาจจะหัวเราะว่า ทำไมเอาเรื่องเพศเนี่ยมานะคะมาประสานกับเรื่องเรื่องการฝึกสติปัฏฐานแต่ที่จริงแล้ว ถ้าทักษะของคุณดีนะคะ คุณก็ยังคง ปฏิบัติธรรมได้ในขณะนั้นๆเพราะมันเป็นเรื่องของการสัมผัสใช่ไหมคะ เป็นเรื่องของเนี่ยความรู้สึกเกิดส่วนกายเนี่ยนะทั้งสิ้นเลย นะคะแน่นอนมันก็จะทำลายไอ้ความรู้สึกเอ่อ ทางทางด้านยังไงอะความต้องการเพราะว่าเพราะว่าใครที่จะมาทำเรื่องร่วมเพศได้มันจะต้องมีอารมณ์นะคะอารมณ์เนี่ยของปุถุชน มันจะก็ไม่จำเป็นต้องปุถุชนล้วนๆหรอกคือคืออารมณ์ของทางโลกเนี่ย นะคะเข้าไปที่จะทำให้กิจกรรมอันนี้เนี่ยมันมันน่าสนใจ แต่ถ้าเราคิดว่าอ่ะเรากำลังปฏิบัติธรรมเนี่ยนะกำหนดให้รู้รู้เนี่ยมันก็จะหมดสนุกไป หมดสนุกไปนะคะเอ่อ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่นะคะแต่ว่า แต่ว่าดิฉันต้องการพูดว่าคุณยังสามารถ เอา ความรู้สึกเหล่านั้น นะคะ มาเป็นจุดกำหนด เป็นฐานของสติได้ คือที่จริงแล้วอะชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายเนี่ย ซึ่งอยู่กับมนุษย์เนี่ยตลอดเวลาฉะนั้นมันไม่มี มันไม่มี เอ่อ จุดไหนนะคะที่เราไม่สามารถทำได้ เพราะว่าทั้งสามสิ่งนี้คือทั้งชีวิตของเรา ฉะนั้นแม้กิจกรรมร่วมเพศเนี่ยก็ตามนะคะเราก็ยังสามารถเนี่ยเอา เอาเอามาปฏิบัติได้ นะคะ เออแล้วก็อีกอีกอันนึงนะคะคุณลองลองดูสภาวะเอ่อของ หลังจากที่คุณเนี่ยนะ เรียกว่า ยังไงอะ เอาเอาเอาพูดเป็นตรงๆเลยนะคะคือร่วมเพศเนี่ยเสร็จนะคะถึงจุดที่เรียกว่าโอแกซึมอะไรต่ออะไรตรงนั้นน่ะ คุณลองหยุดดูนะคะพยายามเนี่ยนะดูณจุดนั้นๆเนี่ย คุณอาจจะพบกับความสงบเนี่ย ความสงบนะที่ ที่ ที่มันชัดเจน ที่มันชัดเจนลองดูสภาวะนั้นๆนะคะ แล้วก็ ค่ะ อันนี้อันอันอันนี้แต่ละคนก็ต้องไปดูของตัวเองแหละ แต่แต่ว่าในที่สุดแล้วถ้าจะให้เนี่ยสบายใจ คุณก็จะต้องพยายามแปลงกิจกรรมอันนี้เนี่ยให้อยู่ในลักษณะของการปฏิบัติธรรม ถ้าทำได้เช่นนี้เนี่ยคุณก็คุณก็จะเรียกว่าทุกข์น้อยลง ไม่ได้เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่นะหนักหนาสากันเนี่ยจนเกินไป นะคะ หรือจะเอาอย่างนี้เลยก็ได้บางครั้งนะคะ คุณ ให้คุณลืมลืมเรื่องการปฏิบัติธรรมไปเลยก็ได้ แล้วก็แล้วก็ทำกิจกรรมนี้ให้สนุก ให้สนุกเลยให้มันเต็มที่กับกับทางโลกเนี่ยไปเลยนะคะ อันนี้เนี่ยก็เพื่อ เพื่อยังไงอะคือทำให้เป็นเรื่องกามสุขไปเลย นะคะ กามสุขเนี่ยสุขที่อยู่บนเนี่ยเนื้อหนังมังสาอะไรคนเนี่ย เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเราต้องมองทางเพศว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ นะคะ เรื่องทางเพศการร่วมเพศเนี่ยเป็นธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยนะมากมากพอๆกับการกินการดื่มการถ่ายนะคะ เรื่องการร่วมเพศเนี่ยก็อันหนึ่งเพราะว่าธรรมชาติเนี่ยให้สัญชาตญาณของ ของ ของการ ของของของอารมณ์ทางเพศเนี่ยมาให้เพราะ โลกนี้จำเป็นจะต้องมีประชากรเพิ่มขึ้น ใช่ไหมคะจะต้องพูดง่ายๆว่าจะต้องทำลูกแหละ นะคะฉะนั้นฉะนั้นจึงเป็นหน้าที่ที่เรียกว่ารับผิดชอบสูง เป็นหน้าที่ที่ใหญ่ทีเดียว ซึ่งซึ่งธรรมชาติเนี่ยต้องการให้มนุษย์เนี่ยทุกคนเนี่ยได้ทำฉะนั้นสิ่งที่ธรรมชาติเนี่ยนะหยอดให้ได้เหมือนจ้างให้ทำเนี่ย จ้างให้ทำนะคะ สิ่งที่ธรรมชาติเนี่ยนะหยอดให้ก็คือก็คือความรู้สึก ที่สวยงาม เข้าใจไหมคะความรู้สึกทางเพศเนี่ยนะการร่วมเพศการได้แตะการอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยที่จริงแล้ว นะคะถ้าเราจะมองอีกแง่หนึ่งนั้นเป็นความรู้สึกที่ที่ที่ดีนะคะที่มันสวยงาม นะคะโดยเฉพาะถึงจุดเนี่ยนะเอ่อความความรู้สึก ในส่วนกายเนี่ยที่เรียกว่าดีที่สุดเนี่ยก็คือสภาวะเนี่ยเออโอแกซึม นะคะซึ่งธรรมชาติจำเป็นจะต้องให้ เพื่อให้มนุษย์ ยอมทำงานอันนี้ให้ ยอมที่จะร่วมเพศเพื่อที่จะผลิตมนุษย์อีกคนหนึ่งนะคะมาอยู่ในโลกนี้มาทดแทนคนที่ตายไป ฉะนั้นเขาจำเป็นที่จะต้องให้รสชาติของทางเพศที่มันอร่อยอร่อย นะคะกับมนุษย์ เพื่อทำงานนี้เนี่ยได้สำเร็จ ใช่ไหมคะจึงต้องให้ความรู้สึกที่ที่ที่สวยงามที่มันเจ๋งที่สุดดีที่สุดนะคะฉะนั้นถ้าคุณเนี่ยนะจะลืมเรื่องการปฏิบัติธรรมไปเลยแล้วก็แล้วก็ให้ให้กิจกรรมอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องสนุกสนานไปเลย เข้าใจไหมเพื่อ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 ความเนี่ยนะสุขเนี่ยของคนสองคน เพื่อเอ่อความสัมพันธ์ที่มันที่มันแนบแน่น นะคะของของคนสองคนแล้วก็ให้ครอบครัวเนี่ยนะสามารถประคับประคองเนี่ยไปกันได้ เพราะว่าเรื่องเพศอันนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าขาดโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยขาดนะคะมันก็มันก็เหมือนกับหิวโหยเนี่ย นะคะแล้วแล้วมันจะเกิดปัญหาเยอะเลย ผู้หญิงเราเนี่ยรู้กันทุกคนน่ะ ถ้าใครไม่ได้เรื่องนี้แหละมัน ก็ต้องมางอนมั่งไอ้นู่นมั่งไอ้นี่มั่งแล้วทุกอย่างนะปัญหาเนี่ยนะในครอบครัวเนี่ยสำหรับเนี่ย ทุกอย่างในที่สุดแล้วมันจะมาลงที่เรื่องนี้เพราะว่าขาดแคลนเรื่องนี้ นะคะขาดแคลนเรื่องนี้แล้วก็เป็นสาเหตุใหญ่ทีเดียวแหละที่ทำให้เนี่ยฝ่ายผู้ชายเนี่ยจะต้องไปหาเศษหาเลยหาไอ้นู่นไอ้นี่แล้วเพราะเป็นเป็นความรู้สึกที่มันอร่อยนี่เองเนี่ย จึงทำให้มนุษย์เนี่ยนะช่อฉนธรรมชาติ ใช่ไหมคะคืออยากจะกินแต่ขนมหวานที่มันอร่อยนะคะโดยไม่ต้องการความรับผิดชอบ ในการผลิตมนุษย์ นะคะขึ้นมาฉะนั้นเอ่อเรื่องเพศก็เลยถูกแปลงเป็นอุตสาหกรรม นะอุตสาหกรรมขายมนุษย์ขายขายเรื่องเพศอะไรต่ออะไรพวกนี้ นะคะก็เพราะก็เพราะความรู้สึกที่มันสวยงามที่มันอร่อยอร่อยที่ธรรมชาติเนี่ยนะหยอดให้มาจ้างให้เรามาทำงานนี้เนี่ยพูดง่ายๆนะคะฉะนั้นก็ก็เรียกว่าสองสองทางนะคะที่คุณเนี่ยสามารถเอ่อทำได้ที่จริงเนี่ยนะคุณเป็นฝ่ายชายเนี่ยคุณได้เปรียบกว่าเพราะว่าผู้หญิงเราดิฉันก็ไม่ทราบนะคะภรรยาของคุณเนี่ยเอ่อมีความต้องการทางเรื่องนี้เนี่ยมากน้อยแค่แค่ไหน แต่แต่โดยธรรมชาติของผู้หญิงแล้วนะคะเอ่อความต้องการในเรื่องเพศเนี่ยมีน้อยกว่าผู้ชายผู้ชายนี่เขาเขาฝรั่งเขาบอกว่าคิดเรื่องเพศเนี่ยประมาณ ทุก หนึ่งครั้งในทุกสี่นาทีอะไรประมาณอย่างเงี้ย นะคะเอ่อแต่ผู้หญิงเราไม่เป็นเช่นนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าผู้หญิงที่เรียกว่ามีลูกแล้ว พอมีลูกแล้วเนี่ยนะ เอ่อความสนใจความรักความอะไรต่างๆเนี่ยมันมาทุ่มเทที่ลูกมากกว่าแล้วช่วงเวลาอย่างนี้แหละที่ผู้ชายเนี่ยรู้สึกว่า อิจฉาบ้างขาดแคลนบ้างก็ไปหาเศษหาเลยอะไรต่ออะไรที่อื่นเป็นปัญหาที่ใหญ่นะคะของผู้หญิงทั้งหลาย ฉะนั้นฉะนั้นดิฉันว่า ดิฉันว่าฝ่ายชายเนี่ยนะปัญหายังน้อยกว่าของผู้หญิงนะแล้วถ้าคุณทำได้นะคะก็ลองคุยกับคู่ครองของคุณนะคะ คุยกับภรรยา ว่าคุณก็อยู่ในลักษณะเนี่ยของสนใจการปฏิบัติธรรม ก็อาจจะเอ่ออาจจะไม่ต้องบ่อยเกินไป ดิฉันยังนึกถึงเอ่อ ลูกศิษย์นะคะที่อยู่เยอรมันก็เราก็คุยกันเนี่ยในลักษณะของผู้หญิงเนี่ยเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะแล้วก็มาคุยเนี่ยมาลงเรื่องนี้ แล้วน้องคนนี้เขาก็บอกว่าโอ้ยหนูก็ยังให้กันพี่ นะคะยังให้อ่ะปีละครั้ง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยที่ให้ปีละครั้งแล้วผู้ชายยังอยู่ด้วยนี่ก็ต้องสู่หกเขานะ <laughs> ไม่ไปหาเศษหาเลยที่อื่น อะไรต่ออะไรพวกนี้ โอเคนะคะดิฉันก็ ก็คงจะตอบได้แค่นี้ละค่ะนะคะก็หวังว่าคงจะช่วย เอ่อแก้ปัญหาของคุณชัยได้บ้างนะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ